สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับคุณครูมัลลิกา ทิพยมณีนะคะ สอนวิชาการงานอาชีพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วันนี้ เราจะมาเรียนเรื่องการทำความสะอาดรองเท้า จุดประสงค์การเรียนรู้ อธิบายขั้นตอนการทำความสะอาดรองเท้า ตามกระบวนการทำงานได้ ทำความสะอาดรองเท้าได้ด้วยตนเอง และมีเจตคติที่ดีต่อการทำความสะอาดรองเท้าค่ะ ในปัจจุบันรองเท้ามีมากมายหลายชนิดนะคะ เช่น รองเท้ายาง รองเท้าผ้าใบ รองเท้าหนัง แต่ละชนิดนะคะ จะมีวิธีการทำความสะอาดแตกต่างกันค่ะ เริ่ม จากรองเท้าประเภทแรกค่ะ รองเท้าแตะ เริ่มจาก การวางแผนการทำงานนะคะ จะมีอยู่ 4 ขั้นตอนนะคะ นักเรียนก็คือการวางแผน การปฏิบัติงาน การตรวจสอบผลงาน และการปรับปรุงแก้ไข นะคะ ขั้นตอนแรกการวางแผนจะทำเป็นแผนภาพความคิดหรือจะเขียนก็ได้นะคะ ในที่นี้จะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้รองเท้าสะอาด โดยศึกษาวิธีการทำความสะอาด และเตรียมวัสดุอุปกรณ์ได้แก่ผงซักฟอกและแปรงซักผ้าค่ะ นำไปสู่ขั้นตอนที่2นะคะ การปฏิบัตินะคะ อันดับแรกคือ เคาะฝุ่นที่รองเท้าออกให้หมด แล้วล้างด้วยน้ำสะอาด ขั้นตอนที่2 นำไปซักในน้ำผสมผงซักฟอก ใช้แปรงซักผ้าขัดถูให้สะอาด และล้างด้วยน้ำสะอาด 2-3 ครั้ง ขั้นตอนที่3 สะบัดน้ำออก นำไปตากโดยยกหัวรองเท้าตั้งให้สูงขึ้น เพื่อให้น้ำไหลมาที่ส้นรองเท้า ซึ่งจะช่วยให้รองเท้าแห้งเร็วขึ้นค่ะ รองเท้า ประเภทที่2นะคะ รองเท้าผ้าใบ ขั้นตอนแรกนะคะ การวางแผนนะคะ เพื่อให้รองเท้าสะอาดค่ะ โดยศึกษาวิธีการทำความสะอาดและเตรียมวัสดุอุปกรณ์ได้แก่กระดาษชำระ ผงซักฟอก น้ำยาเคลือบผ้าใบสีขาว แปรงขนอ่อน และแปรงซักผ้าค่ะ ขั้นตอนการปฏิบัตินะคะ อันดับแรกนะคะ รองเท้าที่เปื้อนโคลน รอให้โคลนแห้งก่อนนะคะ หลังจากนั้นจึงเคาะเศษดินออก ใช้แปรงขนอ่อนปัดรอยเปื้อนและฝุ่น และแกะเชือกผูกรองเท้าออกค่ะ ลำดับที่2 นำไปซักในน้ำเปล่า ใช้แปรงซักผ้าขัดรอยเปื้อนที่รองเท้าและเชือกผูกรองเท้าออกค่ะ ลำดับที่ 3 นำไปแช่ในน้ำผสมผงซักฟอกประมาณ 20 นาที ใช้แปรงซักผ้าขัดรอยเปื้อนออกให้หมด ทั้งภายในและภายนอก ขั้นตอนที่ 4 ล้างน้ำสะอาด 2-3 ครั้ง สะบัดน้ำออก ถ้าเป็นรองเท้าผ้าใบสีขาว ควรใช้น้ำยาเคลือบผ้าใบสีขาวทาให้ทั่ว แล้วนำไปผึ่งแดด หรือใช้กระดาษชำระแปะบนรองเท้า เพื่อจะช่วยป้องกันไม่ให้รองเท้าเกิดรอยด่างสีเหลืองค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ เป็นการตากรองเท้าผ้าใบนะคะ ต้องยกหัวรองเท้าให้ตั้งสูงขึ้น เพื่อให้น้ำไหลมาที่ส้นรองเท้า รองเท้าจะแห้งเร็วขึ้นค่ะ และขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่ 6 ซักเชือกผูกรองเท้าให้สะอาด นำไปตากไว้ที่ราวตากผ้าใกล้ๆกับที่ตากรองเท้านะคะ เพื่อความสะดวกในการเก็บค่ะ ประเภทที่ 3 นะคะ การทำความสะอาดรองเท้าหนัง เช่นเดียวกันค่ะ ต้องมีการวางแผนก่อนนะคะ คือเพื่อให้รองเท้าสะอาดนะคะ หลังจากนั้นต้องศึกษาวิธีการทำความสะอาดค่ะ เพื่อที่จะได้ทำความสะอาดเป็นนะคะ และเตรียมวัสดุอุปกรณ์ได้แก่ ยาขัดรองเท้า ผ้า แปรงขนอ่อน และแปรงขัดรองเท้าค่ะ การปฏิบัตินะคะ รองเท้าหนัง อันดับแรก ถ้ารองเท้าเปื้อนฝุ่นนะคะ ให้ใช้แปรงขนอ่อนปัดฝุ่นออก แต่ถ้ารองเท้าเปื้อนโคลน ให้นำผ้าชุบน้ำบิดหมาดเช็ดโคลนออกให้หมด ลำดับที่ 2 ค่ะ ใช้ผ้าแห้งเช็ดน้ำออกให้หมด และนำไปผึ่งให้แห้ง ลำดับสุดท้าย ลำดับที่ 3 ใช้ผ้าหรือแปรงขัดรองเท้า แตะยาขัดรองเท้า ทาให้ทั่ว รองเท้าปล่อยทิ้งไว้สักครู่ แล้วใช้ผ้าแห้งขัดรองเท้าจนขึ้นเงาค่ะ ค่ะ ผ่านไปแล้ว 2 ขั้นตอนนะคะ กับรองเท้าแตะ รองเท้าหนัง และรองเท้าผ้าใบ ผ่านไป 2 กระบวนการค่ะ คือการวางแผนงาน การปฏิบัติงานนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นการตรวจสอบผลงานนะคะ เป็นการตรวจสอบว่ารองเท้าสะอาดหรือไม่ ถ้ารองเท้าสะอาดแล้วก็เป็นอันจบขั้นตอน แต่ถ้ารองเท้ายังไม่สะอาดนะคะ จะนำไปสู่ขั้นตอนที่ 4 คือการปรับปรุงแก้ไขค่ะ ถ้ารองเท้ายังไม่สะอาดนะคะ หรือถ้าเป็นรองเท้าหนังยังไม่ขึ้นเงานะคะ ให้นำไปทำความสะอาดอีกครั้งค่ะ ค่ะ สรุปความรู้เป็นแผนภาพความคิดในวันนี้นะคะ การทำความสะอาดรองเท้า ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหนัง รองเท้าแตะ หรือรองเท้าผ้าใบนะคะ จะเป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ซึ่งควรทำความสะอาดทุกครั้งหลังจากการใช้ โดยทำตามกระบวนการทำงานทั้ง 4 ขั้นตอน ได้แก่ การวางแผนงาน การปฏิบัติงาน การตรวจสอบผลงาน และการปรับปรุงแก้ไขค่ะ วัน นี้มีงานมอบหมายให้นักเรียนนะคะ เป็นคำถามค่ะ ถามว่านักเรียนคิดว่ารองเท้าประเภทใดทำความสะอาดง่ายที่สุด และเพราะอะไรค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำตอบลงในกระดาษ นักเรียนเคยทำความสะอาดรองเท้าหรือไม่คะ ถ้ายัง ครูคิดว่านักเรียนควรจะลองทำนะคะ เพราะเป็นการแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองและเป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ทำให้เกิดความภาคภูมิใจนะคะ สำหรับวันนี้ จบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน